สวัสดีครับ วันนี้ขอลงโชว์ผลงานหน่อยนะพี่นะ ขอลงโชว์ผลงานนะครับ งานเลี่ยม เป็นงานหน้ากากนะพี่นะ งานหน้ากากนะครับ แสงมันเข้าเนาะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่นะพี่นะดูนะ ใช้ดูความใสยังไงดี นี่นะครับเป็นเหรียญไตรมาสนะพี่นะ โค้ดตอกข้างเหรียญนะพี่นะ โค้ดตอกข้างเหรียญเห็นไหมครับ หนึ่งศูนย์ห้าสองนะพี่นะหนึ่งศูนย์ห้าสองเห็นไหมครับ เป็นงานเลี่ยมหน้ากากนะพี่นะ งานเลี่ยมหน้ากากนะครับ ท่านใดสนใจนะพี่นะ ทักข้อความผมมานะพี่นะ ทักข้อความผมมานะครับ งานสวยๆเนียนๆแบบนี้นะพี่นะ สวยๆเนียนๆแบบนี้นะพี่นะ นี่อีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญไตรมาสของป๋องสุพรรณนะพี่นะ ของป๋องสุพรรณการันตีนะครับ นี่เลยพี่นะเห็นโค้ดไหมครับ โค้ดชัดเจนนะพี่นะหนึ่งหกศูนย์หนึ่งนะพี่นะ ดูโค้ดดูขอบข้างนะครับ การเลี่ยมพระนะพี่นะ เป็นงานหน้ากากนะพี่นะ สามารถสั่งได้นะพี่นะ ลายหลัง มีลายหลังด้วยกับหน้าหลังนะพี่นะ กับหน้าไม่มีหลังนะครับพี่นะ ลายไม่มีนะครับพี่นะข้างหลังนะสั่งได้นะครับ จะเอาลายหน้าหลังก็ได้นะพี่นะ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึงนะพี่นะ นี่ใช้ประมาณสี่ชิ้นประกบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชิ้นประกบนะพี่นะ ห้าชิ้นประกบนะครับ งานพวกนี้นะพี่นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ งานสวยไหมครับ งานสวยไหม แต่งานงานเลี่ยมหน้ากากนะครับ ส่วนมากจะใช้แกนสีนะพี่นะ ใช้แกนสีนะครับ ไม่ค่อยใช้งานใสนะพี่นะ แต่ผมจะเลี่ยมแบบโชว์ขอบให้ดูนะพี่นะ เลี่ยมแบบโชว์ขอบนะครับ แล้วแต่คนชอบนะพี่นะ บางคนชอบ ชอบมีขอบนะพี่นะ โชว์ขอบไม่โชว์ขอบก็แจ้งมาได้นะพี่นะ สวยไหมครับ สวยไหมพี่ งานสวยไหมครับ อันนี้เป็นงานใสๆนะพี่นะ งานใสๆนะพี่นะ งานใสเลยนะพี่นะ ดูนะฮะพี่นะ เหมือนงานเลนเลยนะ เหมือนงานเลนเลยนะ น้ำยาไม่มีล้นนะครับ น้ำยาไม่มีล้นนะครับ ขอฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะพี่นะ ท่านใดสนใจนะครับ inbox ผมมานะพี่นะ inbox ผมมานะครับ รับเลี่ยมพระนะครับ สวัสดีครับ